เอามันต้องเป็นอย่างนี้
เออได้ได้อ่ะเป็นตัวเองอ่ะเข้มเข้มแบบกาแฟโฉมอ่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม action เข้มเข้ม ต่อไปขอหน้าตาแบบอร่อยอร่อย ทำหน้าอร่อย เฮ้ยมันต้องได้ทุกหน้าวะนุกนะโดนเขาได้ทุกหน้าสามโนต้องทำให้ได้เหมือนพี่เขาอ่ะขอหน้าตาแบบอร่อยอร่อยหนึ่งสองสามอร่อย ต่อไปขอหน้าตาแบบสดชื่นอุ้ยสดชื่นแบบตื่นตัว เอาสดชื่นสดชื่นอ่ะสดชื่นพร้อมกันสามคน เหนื่อยแล้ว หลังจากดื่มกาแฟโฉมแล้วสดชื่น
ก็ดื่มกาแฟโช
เนี่ยเราต้องถามพี่จ่าแล้วนะเป็นไง acting ขนาดนี้ถ่ายแบบได้ไหมเนี่ย
พอได้ไหม
พอได้ไหม
ได้ทุกภาคค่ะ
ได้
เออได้
เอามันต้องเป็นอย่างนี้
เออได้ได้อ่ะเป็นตัวเองอ่ะเข้มเข้มแบบกาแฟโฉมอ่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม action เข้มเข้ม ต่อไปขอหน้าตาแบบอร่อยอร่อย ทำหน้าอร่อย เฮ้ยมันต้องได้ทุกหน้าวะนุกนะโดนเขาได้ทุกหน้าสามโนต้องทำให้ได้เหมือนพี่เขาอ่ะขอหน้าตาแบบอร่อยอร่อยหนึ่งสองสามอร่อย ต่อไปขอหน้าตาแบบสดชื่นอุ้ยสดชื่นแบบตื่นตัว เอาสดชื่นสดชื่นอ่ะสดชื่นพร้อมกันสามคน เหนื่อยแล้ว หลังจากดื่มกาแฟโฉมแล้วสดชื่น
ก็ดื่มกาแฟโช
เนี่ยเราต้องถามพี่จ่าแล้วนะเป็นไง acting ขนาดนี้ถ่ายแบบได้ไหมเนี่ย
พอได้ไหม
พอได้ไหม
ได้ทุกภาคค่ะ
เออได้